วันนี้ฟิล์มจะพาไปกินหมูทอดร้านตั่วโกว ร้านเล็กๆในปั้มน้ำมัน เรียกว่าเป็นอาหารจานเดียวที่กินง่ายรวดเร็ว แต่ความอร่อยและคุณภาพคับแน่น ซึ่งที่นี่เขาเน้นขายข้าวหน้าหมูทอดเป็นหลักเลยนะ ที่ขายดีที่สุดคือข้าวหน้าหมูสามชั้นทอดบวกกระเทียมพริกบอกเลยว่าฉ่ำมาก ไม่ลองไม่รู้ หมูสามชั้นเขาใช้เนื้อที่มีทั้งเนื้อและมันเขาหมักข้ามคืนด้วยสูตรลับของร้าน เพื่อให้รสชาติเข้าเนื้ออย่างทั่วถึง แล้วนำไปทอดจนได้เนื้อฉ่ำๆนุ่มๆ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่เนื้อหมูที่เด็ด กระเทียมทอดของที่ร้านก็ใช้ความพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอน ทั้งการเลือกวัตถุดิบ การทอด ความแรงของไฟ การพักเพื่อให้กระเทียมเย็น รวมทั้งการเก็บรักษาจนได้เนื้อสัมผัสกรุบกรอบ รสชาติมันๆเค็มๆ แถมมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวด้วย กินรวมกันคือดีมากค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นนะ ใครที่อยากเพิ่มความแซ่บเขามีน้ำจิ้มให้เลือกด้วย มีทั้งน้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่วสูตรลับของร้าน น้ำปลาพริกสูตรพิเศษ ซีฟู้ดแซ่บๆก็มีอีก อร่อยได้เลยตามชอบ แถมยังมีไข่ดาว ไข่เจียวให้ add เพิ่มด้วยนะ กินร้อนๆมันเลิศจริง ๆ หรือถ้าไม่อิ่ม add เมนูอย่างอื่นเพิ่มก็ได้ เขามีทั้งไก่ทอด หมูสามชั้น หมูสันนอกทอด สันในทอด ไส้กรอก ไปลองกันได้เลยค่ะที่ร้านหมูทอดตั่วโกว เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เวลา 10 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่ม โทรสอบถามที่เบอร์ 0809594296 เลยค่ะ